แม่ ดูดิ โอ้โห ทำงานเหนื่อยเนี่ย
ถ้าใครมันทำงานแล้วไม่เหนื่อยละค่ะข้าทำงานข้าก็เหนื่อยเหมือนกัน
ผมก็เหนื่อย
แล้วทำไม
แกทำอะไรกินวันนี้
ไม่ได้ทำ
เออไปทำให้หน่อย หิวข้าวไปดิอะไรก็ได้
เรื่องเยอะนะ
ไป
ทำงานนิดๆหน่อยๆหิว
อ่ะก็เหนื่อยมันก็ต้องหิวเลยเสียพลังงานนะไปแม่
ได้เลยเดี๋ยวแม่จัดให้หั่นมะเขือ ใส่เกลือในน้ำ หั่นพริกใหญ่ หั่นหมู กระเทียม พริกแก้ว ใส่น้ำมัน นำมะเขือลงไปทอด ไม่ต้องให้สุกมากตักขึ้นเลย ใส่พริกกระเทียมที่ตำไว้ ใส่หมู ปรุงรสซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ผงนัว ใส่น้ำนิดหน่อย ใส่พริกใหญ่ ใส่มะเขือ กะเพรา เรียบร้อยตักใส่จาน
แม่ ไหนเอากับข้าวผมมา
โอ้ข้าก็รอเสร็จแล้ว
โอ้โหมันลองนี่ สาไปทำงานมาเหนื่อย เออ ลองนี่ อืม อืม มะเขือเขาหวานแม่ อันนี้คือว่า
ผัดมะขผัดกะเพรา
ผัดมะขามอะไรนะ
ผัดกะเพรา มะเขือ อืม อ่ะ ทิว จะให้ข้ายืนถือให้เองได้ไงแล้วโอ้โหทำให้กินแล้วยังต้องยืนถือให้กินอีกโอ้โห
อ่า
ตายตายตาย